โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกรภายใต้โครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระยองในฐานะฝ่ายเลขาของคณะทำงานด้านการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดได้ดำเนินการจัดประชุมคณะทำงานจำนวนสี่ครั้งโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานในการประชุมเพื่อพิจารณาแผนงานและติดตามผลการดำเนินงานของคณะทำงาน โดยมีพื้นที่ในการดำเนินงานจำนวนสองพื้นที่หนึ่งพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าบ้านนาและป่าทุ่งควายกินตำบลกระแสบนอำเภอแกลงจังหวัดระยองจำนวน หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด แปลงจัดคนลงแล้ว แปดร้อยสี่สิบสี่ ราย สอง พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าบ้านนาและป่าทุ่งควายกินตำบลชำค้ออำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า แปลงจัดคนลงแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ราย คณะทำงานส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดดำเนินการวางแผนและส่งเสริมภายใต้การใช้ระบบการอนุรักษ์ดินและน้ำที่เหมาะสม โดยมีกรอบดำเนินงาน หก ด้านดังนี้ด้านที่หนึ่งการพัฒนาที่ดินและการใช้ประโยชน์ที่ดินบนพื้นฐานข้อมูลโซนนิ่งสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดระยองให้การสนับสนุนสารปรับปรุงพื้นที่ดินด้วยปูนโดโลไมต์จำนวน สิบ ตันเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หมู่ เจ็ด ตำบลกระแสบนจำนวน สิบ รายงบประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท สอง การเก็บวิเคราะห์ตัวอย่างดินจำนวนหนึ่งแปลงเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หมู่ เจ็ด ตำบลกระแสบนจำนวนหนึ่งรายงบประมาณ ห้าร้อย บาท สาม การส่งเสริมการใช้สารอินทรีย์จำนวนหนึ่งกลุ่มเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมู่ เจ็ด ตำบลกระแสบนจำนวน สิบห้า รายงบประมาณ สามพัน บาท และการอบรมให้ความรู้กับหมอดินจากในพื้นที่ตำบลกระแสบนจำนวน ห้า รายเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก งบประมาณ หนึ่งพัน บาท ด้านที่สองการพัฒนาแหล่งน้ำและปัจจัยพื้นฐานโครงการชลประทานระยองมีบทบาทสำคัญในการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่คทชตำบลกระแสบนอำเภอแกลงและตำบลชำค้ออำเภอเขาชะเมาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากระแสด้านที่สามการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพแก่เกษตรกรสำนักงานเกษตรจังหวัดระยองส่งเสริมและถ่ายทอดความรู้แก่เกษตรกรผู้ประกอบอาชีพทำสวนยางพาราในพื้นที่ตำบลชำค้ออำเภอเขาชะเมาจำนวน ยี่สิบ รายได้แก่การจัดการธาตุอาหารก่อนและหลังการเก็บเกี่ยวของพืชและการป้องกันกำจัดโรคพืชและแมลงศัตรูพืชงบประมาณ สี่พัน บาท ณ ศาลาประชาคมหมู่บ้านหมู่ที่สี่และสนับสนุนปัจจัยการผลิตให้แก่เกษตรกรงบประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาท ได้แก่ชุดตรวจสอบค่า เอ็น พี เค และค่ากรดด่างของดินจำนวนหนึ่งชุดและโดโลไมต์จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กระสอบส่งเสริมและถ่ายทอดความรู้แก่เกษตรกรผู้ประกอบอาชีพทำสวนทุเรียนในพื้นที่ตำบลกระแสบนอำเภอแกลง ยี่สิบ รายได้แก่การจัดการธาตุอาหารในทุเรียนและการใช้สารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชในการผลิตทุเรียนงบประมาณ สี่พัน บาท ณ ศาลาบ้านเขาผักกูดหมู่ที่เจ็ดและสนับสนุนปัจจัยการผลิตให้แก่เกษตรกรงบประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาท ได้แก่ปุ๋ย สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ แคลเซียมไนเตรตจำนวน ยี่สิบ กระสอบ และปุ๋ย สิบ ศูนย์ ศูนย์ แมกนีเซียมไนเตรตจำนวน ยี่สิบ กระสอบ สำนักงานประมงจังหวัดระยองดำเนินการจัดประชุมให้ความรู้ในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำได้อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ พร้อมทั้งสนับสนุนปัจจัยการผลิตให้แก่เกษตรกรและส่งเสริมความรู้ด้านการเพาะเลี้ยงปลาดุกในกระชังบกและการเลี้ยงปลานิลในบ่อดินในพื้นที่หมู่สองและหมู่สาม ตำบลชำค้อ อำเภอเขาชะเมาจำนวน สี่สิบ รายงบประมาณทั้งสิ้น เก้าหมื่นแปดพัน บาท สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดระยองสำรวจความพร้อมและความต้องการของเกษตรกร และอบรมให้ความรู้ด้านการเลี้ยงปศุสัตว์ การจัดการฟาร์มการป้องกันโรคเบื้องต้น และการทำอาหารหมักลดต้นทุน นอกจากนี้ยังสนับสนุนด้านปัจจัยการผลิตอุปกรณ์ให้น้ำให้อาหารและเวชภัณฑ์บางส่วน โดยมอบรายละ สิบห้า ตัวจำนวน ยี่สิบ รายในพื้นที่หมู่เจ็ดและหมู่สิบสอง ตำบลกระแสบนอำเภอแกลงจังหวัดระยองงบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท การยางแห่งประเทศไทย จังหวัดระยองดำเนินการจัดโครงการศึกษาดูงาน การรวบรวมยางก้อนถ้วย ณ สหกรณ์กองทุนสวนยางชัยปราการจำกัด เป้าหมายสมาชิกสหกรณ์กองทุนสวนยางตำบลช้ำค้อจำกัด จำนวน ยี่สิบ รายงบประมาณ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท และโครงการอบรมพัฒนาคุณภาพผลผลิตยางพาราและส่งเสริมอาชีพเสริมให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางพาราในพื้นที่ตำบลชำค้ออำเภอเขาชะเมาจำนวน สามสิบ รายงบประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท ด้านที่ สี่ การส่งเสริมการรวมกลุ่ม สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระยองส่งเสริมการสร้างความเข้มแข็ง ให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่เป้าหมาย เพื่อให้มีความเข้มแข็ง สามารถบริการและเป็นที่พึ่งของสมาชิก และเกษตรกรในพื้นที่ได้ และจัดอบรมถ่ายทอดความรู้การส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรที่เหมาะสมกับพื้นที่เมื่อวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาเอกประสงค์ธนาคารกองทุนหมู่บ้านคลองป่าไม้ ตำบลกระแสบน อำเภอแกลงจำนวน สี่สิบ ราย ด้านที่ ห้า ด้านการสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร จังหวัดระยองดูแลและสนับสนุนด้านสินเชื่อให้กับเกษตรกรในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าบ้านนาและป่าทุ่งควายกินตำบลกระแสบนอำเภอแกลงและตำบลชำค้ออำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง การยางแห่งประเทศไทย จังหวัดระยองสนับสนุนเงินกองทุนพัฒนายางตามมาตรา สี่สิบเก้า วงเล็บ ห้า เพื่อเป็นสวัสดิการให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางในพื้นที่คทช ด้านที่ หก การส่งเสริมและจัดทำบัญชีครัวเรือน สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ระยองส่งเสริมถ่ายทอดความรู้การจัดทำบัญชีต้นทุนอาชีพจำนวน สามสิบแปด รายในพื้นที่ตำบลชำค้ออำเภอเขาชะเมางบประมาณ สามพันสี่สิบ บาท และแนะนำในการจัดทำบัญชีต้นทุนอาชีพจำนวน ยี่สิบเจ็ด รายในพื้นที่ตำบลกระแสบนอำเภอแกลงงบประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ บาท ในการนี้ต้องขอขอบคุณคณะทำงานด้านการส่งเสริมพัฒนาอาชีพ และการตลาดจังหวัดระยองอย่างยิ่ง ที่ให้การสนับสนุนและส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่ ซึ่งมีส่วนสำคัญในการช่วยให้เกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และสามารถพัฒนาอาชีพได้อย่างยั่งยืน